สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ ยาทาหน้ายางนะคะอันนี้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนยาทาหน้ายางแบบใหม่นะคะ เราจะเปลี่ยนมาใช้ของหมอยางนะคะ ทุกคนค่ะมันจะมี2สีนะคะ ฝาสีทองกับสีแดงนะคะ วันนี้เราจะใช้ฝาสีทองตัวนี้นะคะ เพราะว่าจะใช้เฉพาะต้นยางตั้งแต่อายุ10ปีถึง15ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าฝาแดงก็จะเป็น อายุ18ปีขึ้นไปนะคะ ทุกคนค่ะ นี่สุดคือเขย่านะ มีคนแนะนำนานะคะว่าตัวนี้นะน้ำยางไหลดีนะคะ นี่น้ำยางก็จะเป็นนะคะ สีนี้นะคะ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะเทตรงนี้ เราก็ใช้ถ้วยยางไปเลยนะทุกคน แปรงเราจะใช้อุปกรณ์เราก็นี่นะคะ มีแปรงทานะคะ เราก็จะทาตรงแผลมันแล้วก็เลยแผลออกมา2เซนนะคะ บางคนเขาก็ใช้แปรงสีฟันนะคะ ปาดแล้วกวาดไปเลยนะง่าย แต่เราถนัดแปรงแบบนี้นะทุกคนค่ะ อันนี้นะคะมันจะแก้ปัญหานะคะ เรื่อง ยางตายนึ่งนะคะ ราดำราแดงนะคะ หรือว่าน้ำยางนะคะ ไหลไม่เต็มร่องนะคะ นี่ ต้องมีนะคะ สารบำรุงหน้ายางตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็คือวิธีทาของเรานะคะ เป็นการเร่งน้ำยางของเรานะ แล้วก็เปลี่ยนนะ
ทาเสร็จไม่ฝนตกอีก
อันนี้นะคะเขาบอกว่าทาเช้ากรีดเย็นได้เลยนะคะ ของหมอยางนะคะ ทุกคน ไม่ต้องทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงนะก็คือทาเช้ากรีดเย็นทาเย็นกรีดเช้าได้เลยนะแล้วก็ทาตามบริเวณแผลอย่างนี้เลยนี่ ไง อันนี้นะคะ เราไม่ได้รับสปอนเซอร์นะคะ ทุกคนค่ะ แต่สปอนเซอร์จะเข้ามาก็ได้นะ เรายินดี สารบำรุงหน้ายางของเรานะคะ อันนี้นะคะ เรายังไม่รู้นะคะว่ายางจะ ไหลดีไม่ดีนะคะ ต้องมาดูพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเขาแนะนำมาว่าไหลดีมากตัวนี้ เราก็เพิ่งเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยน ยี่ห้อดู
โอ้ส่วนนู้นมีดแรก มาใหม่ๆ
ตอนนี้ก็คือฝนก็ครึ้มมาเลยนะ ต้องรีบทานะ ว่าไม่ใช่ว่าทาปุ๊บแล้วฝนตกปั๊บนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนเราจะมาลองดูนะคะ ว่าน้ำยางมันจะไหลดีไหมนะคะ วันนี้คือยังไม่สามารถรู้ได้ต้องรู้พรุ่งนี้นะจ๊ะ เป็นของหมอยาเลยทุกคน ก็คือทาตรงแผงนี้เลย แล้วก็ทาเลยไปอีก2 เซนตรงนี้ น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้ใสๆ ไปกันเลยต้นถัดไปเนี่ย รีบนะ วันนี้ฝนจะตกนะ อันนี้ก็คือทานี่ ทาเช้ากรีดเย็นได้เลยนะ ไม่ต้องทิ้งแบบ24 ชั่วโมงหรืออะไร บ๊ายบาย ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคน ทำงานเสร็จแล้วมาเจอกันใหม่นะ ถ้าเห็นคลิป Puy Weena นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Puy Weena ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ